พอได้ยินคอร์สนี้ปุ๊บกดสั่งจองเลยค่ะ เพราะว่าพอเข้ามาเรียนปุ๊บนะคะ ก็รู้สึกว่าได้รับความรู้เกินความคาดหมายมากๆค่ะ
ขนมปังโฮลวีตอันนี้เป็น healthier choice ไหมคะ
เป็นค่ะ
สนุกมากๆนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ได้แบบแน่นๆจัดเต็มเลยนะคะ ก็คือความรู้นะคะ
ครบทั้งเรื่องความเข้าใจเรื่องวิธีการใช้ตัวช่วย หรือว่าการดูแลสุขภาพลดน้ำหนัก แล้วก็ได้สุขภาพอย่างยั่งยืนลดไขมันอย่างยั่งยืนอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถนำไปใช้กับลูก train ที่เข้าคอร์สอยู่ด้วยครับ
ทำให้เราเนี่ยได้นำความรู้เนี่ยที่ได้เนี่ยไปใช้จริงนะครับกับการทำธุรกิจ
คลาสนี้นะคะจะบอกว่าได้ทั้งเรื่องของภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติแบบจุใจเต็มอิ่มมากเลยค่ะ
ส่วนตัวนี้นะคะก็ประสบความสำเร็จในการจัดการน้ำหนักของตัวเองค่ะ สามารถลดน้ำหนักไปได้ 6 กิโลกรัม เป็นไขมัน 5 กิโลกรัมนะคะ
ทุกครั้งที่เราพูดถึงวิชาการแล้วก็จะข้อมูลจะชัดเจน พอเราพูดถึงแนวปฏิบัติแล้วก็ทำควบคู่กันได้ทำให้สมดุลมากเลยค่ะ
เรียกว่าได้ครบเครื่องจริงๆนะคะ
ก็แนะนำให้เพื่อนๆนำมาเรียนกันเลยนะคะ คุ้มค่ามากแล้วได้ประโยชน์นะคะ เอาออกไปต่อยอดทำธุรกิจได้แน่นอนค่ะ